สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะกล้วยน้ำว้านะคะก็จัดว่าเป็นผลไม้ไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยเพราะว่ามีวิตามินอยู่หลายชนิดนะคะในรายการเพื่อคิดของเรานี่ก็เคยนำเสนอเกี่ยวกับอาชีพการขายกล้วยแขกไปแล้วมาในวันนี้ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าเนี่ยน่าสนใจมากนั่นก็คืออาชีพการขายกล้วยปิ้งค่ะซึ่งก็มีทั้งกล้วยปิ้งธรรมดาแล้วก็กล้วยปิ้งที่เราเอามาทับแล้วราดน้ำตาลนะคะหวานๆทานอร่อยมากใครสนใจอาชีพนี้ติดตามชมจากรายการค่ะ
กล้วยน้ำว้าที่จะนำมาปิ้งขายนั้นนะคะก็ควรจะมีลักษณะที่สุกแบบเหลืองปนเขียวซึ่งจะหาซื้อส่งได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองหรือว่าตลาดมหานาคในราคา 6-8 บาทต่อหวีนะคะ จำนวนกล้วยที่ใช้ในแต่ละวันนั้นก็ประมาณสัก30หวีละค่ะเป็นอย่างต่ำราคาที่ขายกันเนี่ยก็จะเป็น3ลูก5บาทหรือ7ลูก10บาท การปิ้งกล้วยนั้นนะคะก็จะต้อง กล้วยปิ้งที่ขายเนี่ยจะมี2แบบคือกล้วยปิ้งธรรมดากับกล้วยปิ้งที่นำมาทับหรือเรียกกันง่ายๆว่ากล้วยทับนั่นเอง ซึ่งกล้วยทับนั้นนะคะก็จะราดด้วยน้ำหวานก่อนทาน โดยที่น้ำหวานนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยกะทิผสมน้ำเชื่อมต้มสุกเนื้อเข้ากันดี เงินลงทุนเริ่มต้นนะคะก็ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเลยค่ะแล้วก็600 บาทในแต่ละวัน
ลักษณะของกล้วยสีเปลือกกล้วยสีเขียวอมเหลือง ถึงจะเอานำมาปิ้งได้ ต้องให้มันสุกเหลืองทั้งลูกเลยค่ะ ต้องคอยกลับไปกลับมาทุก5 นาที
คุณผู้ชมคะกล้วยน้ำว้านะคะก็เป็นผลไม้ที่มีในทุกฤดูกาลค่ะหาไม่ยากนะคะราคาก็ไม่แพงจนเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจในอาชีพนี้จริงๆนะคะก็ขอแต่เพียงว่าให้หาทำเลที่เหมาะสมก็คือย่านธุรกิจที่มีการคมนาคมสะดวกนะคะก็สามารถประกอบอาชีพนี้ได้อย่างสบายเลยทีเดียวใครสนใจอยากจะได้สูตรการทำน้ำเชื่อมก็ขอมาได้นะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ